งูกินหนูครับพี่น้อง มาเบิ้งงูเขียวกำลังกินหนูครับ กินหนูอยู่ในขวากไก่ครับ เห็นบ่ครับ
โอ้ยให้มันแดกเลือดไปหลังไปเลย
พี่น้องเห็นบ่ครับงูเขียวกินหนู กำลังกินหนูครับ นะครับ แล้วไปแล้วครับนั่นหนูหนูครับหนู ภาพจ้าๆครับ งูเขียวขย้ำหนูเห็นบ่ครับพี่น้อง นั่นคล้ายหนูแล้วครับหนูตกลงแล้วครับพี่น้อง เห็นบ่ครับหนู หนูตกลงแล้วไปแล้วครับ ไปแล้วพี่น้อง ไปแล้ว ต้องไถตายแล้วครับนั่นครับ เห็นบ่ครับพี่น้องหนูนะ หนูหงายท้องเลยครับพี่น้อง ไปแล้ว เทียดบ่กล้องร่องเลยครับ งูเขียวกินหนูครับ หงายท้องเจอเบือบเลย ไปแล้วพี่น้องไปแล้ว อยู่ในขวากไก่ครับพี่น้อง นะครับเห็นว่าหนูครับพี่น้อง หงายท้องเลยเทียดบกกล้องร่องเลยครับ งูกินหนูครับ น่าจะตายเลยน่าจะเรียบร้อยครับพี่น้องเดี๋ยวผมเคลียร์ออกมาเบิ่งครับ นี่ครับผมเอามาแล้วตายเรียบร้อยครับหนู เทียดเทียดบกกล้องร่องครับพี่น้องหนู หมากระตีน งูกินหนูครับพี่น้อง ภาพจ้าๆเลยครับ ไปแล้วครับน่าจะขึ้นขึ้นไปบนหลังคาครับพี่น้อง ที่แรกอยู่นี่ครับ ที่แรกกินอยู่นี่ พอดีผมหยิบโทรศัพท์มาทำคลิป มาถ่ายมันก็เลยตกใจเลยคายหนูทำ หมาดมหนูครับ ขึ้นไปต้องขวาไกลเลยพี่น้อง โอ้โหไปไทยอ่ะ แถวข้าง ข้างบ้านผมมันมีต้นไม้หลายครับพี่น้อง มันก็เลยมาใส่อยู่เลยนี่แหละมันเป็นกลไกของธรรมชาติครับพี่น้อง นี่แหละครับ มันต้นไม้หลายครับ ข้างบ้าน ลงรถพี่น้อง ตั้งแต่มันมาเข้าบ้านเขา เขาในบ้านสองสามเดือนแล้วครับงูเขียว นี่รอบนี้กินหนูเลย เห็นแบบจ้าๆครับพี่น้อง <laughs> ย้ายเราไปขวา <laughs> มันเลียนดอกมันเลียนดอกครับ เลียนดอกแล้วเลียนเขาได้ขวาไกล
เล่นแม่หนีไปใส่ผู้นี่
คลิปนี้ก็ฝากพี่น้องกดติดตามครับ สวัสดีครับ